คุณบอย
ออยครับ
ฮะอ๋อ
โกทัวร์ค่ะ
ครับผม
<laughs> โกทัวร์มาสองรอบแล้ว
มาสองรอบแล้วไปญี่ปุ่นรอบนึง
มาก่อนไปญี่ปุ่นทีนึง
อ๋อครับชเวมอดอ
อันนี้เขาก่อขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับมีเสริมเหล็กเข้าไปข้างในใช่ครับลองดูแล้วจะมี
อ๋อเสริมเหล็ก
คือเดิมก็คืออันนี้ที่หล่นลงมา
เหล็กโผล่ เนี่ยครับมีเหล็กเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
พอแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในพม่าก็ทำให้ตัวยอดครับได้เคลื่อนหล่นลงมา แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายกลับขึ้นไปแต่มีอาเพศอะไรเงี้ยฮะทำให้
อันนี้สูงอันดับหนึ่งและอันดับสองนะ
อันนี้สูงที่สุดในพม่าเลยครับ
สูงที่สุดในพม่าเลย
สูงกว่าชเวดากอง
กี่ฟุตนะ
อันนี้ประมาณ
114 เมตร
114 เมตร
แล้วชเวดากอง
ชเวตากองนี้จะมี 100 เมตร
100 เมตรอ๋อ
100 เมตร สูงจริงๆนั่นแหละสวยด้วย
เขาบอกว่าอะไรนะจมูกร้อนเหรอ
อะไรอะไรร้อนนะ
จมูกร้อน
จมูกร้อนเพราะต้องแหงนดูเพราะต้องแหงนมองไง
ไม่จมูกจะร้อนเพราะต้องแหงนมอง
ใช่ต้องแหงนมอง
ความสูง
จนตะวันชี้ไปที่จมูกอะค่ะ